คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ช่วงเช้าพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ณทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังหญิงรวมจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสาม ราย สถานพยาบาลในทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกนี้ มีพยาบาลวิชาชีพหนึ่งคน พยาบาลช่วยราชการหนึ่งคน นักจิตวิทยาหนึ่งคน และอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หรืออสรจจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน โดยได้รับพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน สิบแปด รายการ เช่น ยูนิตทำฟัน เครื่องเอ็กซเรย์ฟัน เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลพร้อมวัดส่วนสูง เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เพื่อใช้สำหรับดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขัง มีโรงพยาบาลวังทอง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก เข้าไปตรวจคัดกรองผู้ต้องขังแรกรับ อาทิ การคัดกรองวัณโรค การตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบบี การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนไข้หวัดใหญ่ คัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก ตลอดจนจัดทีมแพทย์เข้าตรวจรักษาโรคทั่วไป และตรวจแบบ telemedicine เดือนละหนึ่งครั้ง ตรวจทันตกรรมเดือนละสี่ครั้ง ตรวจสุขภาพจิต ร่วมกับโรงพยาบาลพุทธชินราช และโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลก กรมสุขภาพจิต เข้าตรวจปีละหนึ่งครั้ง และตรวจแบบ telepsychiatry ในทุกๆสามเดือน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช ยี่สิบสาม ราย ทุกรายได้รับการรักษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ดำเนินการผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขัง ครบทุกด้าน อาทิ ด้านสูติกรรม มีการทดสอบสารปนเปื้อนในอาหาร ด้วยชุดตรวจจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จากโรงพยาบาลวังทองปีละสองครั้ง ด้านน้ำดื่มปลอดภัย ดำเนินการส่งตรวจคุณภาพน้ำประปาปีละหนึ่งครั้ง ผลตรวจผ่านเกณฑ์ ไม่พบโคลิฟอร์มแบคทีเรีย และด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุข เข้าร่วมนำเสนอนวัตกรรมการศึกษารอบชิงชนะเลิศ โครงการน้ำครึ่งแก้ว กับเสียงเสริมเติมปัญญา พัฒนาสู่เรือนนอน คัดเลือกผู้ต้องขังที่มีความสามารถถ่ายทำรายการ เพื่อเผยแพร่ความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ต้องขังในเรือนจำได้รับชมก่อนนอน เป็นเวลา สิบห้า นาที สัปดาห์ละสองครั้ง ช่วงบ่าย คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ณ โรงพยาบาลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่บุคลากรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับโรงพยาบาลวังทอง เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำกลางพิษณุโลก เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก และทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก ให้การสนับสนุนการใช้งบประมาณ ออส เอ็กซ์ พี ซี พี ยู แก่ทางเรือนจำและทัณฑสถาน เพื่อช่วยในการบันทึก ค้นหาข้อมูลสุขภาพผู้ต้องขัง เชื่อมโยงกับโรงพยาบาลแม่ข่าย เมื่อมีการส่งต่อผู้ต้องขังป่วย จะดำเนินการนัดคิวผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ป่วยได้ทำการรักษาอย่างรวดเร็ว ไม่รบกวนต่อผู้ป่วยทั่วไป ภายในโรงพยาบาลจัดให้มีห้องบริการตรวจด้วยระบบ telemedicine และมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วยจำนวนสองห้อง รองรับห้องละหนึ่งเตียง ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายป่วยเข้าพักรักษาจำนวนหนึ่งราย เนื่องจากอาการแพ้อาหารทะเล
เพราะฉะนั้นพยาบาลก็มีความสำคัญ
เร่งไปที่กรมอะ